อย่างนี้
นี่นะคะ อันนี้คือศิลาด่างหน้าเทพๆนะคะ
ใช่ครับหน้าเทพ
อย่างนี้พี่น้อยผู้ชม เทพมาอย่างนี้เลยนะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ
<laughs> มัน
อันนี้คือเจ้าสัวนะคะดูนะคะ
เจ้าสัวสิงหา
เดือนสิงหานะคะ ให้ชมใกล้ๆ
ครับ
อันนี้ยังไม่แบ่งนี้เขามีชื่อว่า นางมณีวาสนานะคะโอ้โหอย่างนี้นะคะโอ้โหดูใบใหม่นะคะ
ครับ
สวยมากเลยนะคะ ทองประกายแสดต้นนี้ยังไม่มีชื่อใช่ไหมคะ
ไม่มีชื่อทำท่าจะมีแล้ว
คุณผู้ชม <laughs> เอามายั่วอีกแล้วนะคะ
<laughs> นี่ให้ดูก่อนเลยให้ดูก่อนเลย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เรียกเอกวาดอร์
เอกวาดอร์คุณผู้ชมเขาคือบอนสีนะคะ
ใช่
แต่ใบนี้
มันต้องสีเข้มอย่างนี้
เข้มๆอย่างนี้นะคะถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้
ครับ ครับ
เอกวาดอร์นะคะมีจำนวนแล้วนี่นะคะ
ครับ นี่
มุมนี้เบาก็แอบเห็นกระโจมนะคะ
กระโจมก็มีขาย
เป็นกระโจมที่ทำขึ้นมาเพื่อจำหน่ายให้
ใช่ใช่ครับ
ลูกค้าเนาะนี่นะคะ อย่างนี้ใบเท่าไหร่คะพี่น้อยคะ
ใบละ 180 บาท
180นะคะ ทุกคนนี่นะคะ
ครับผม
อันนี้มีส่งไหมคะพี่น้อย
มีก็ต้องมารับเองครับถ้า10 ใบขึ้นไปก็160
อ๋อ ค่ะ ถ้า10ใบขึ้นไปก็มีราคาส่งให้นะคะใบละ160เนาะแต่ถ้าซื้อปลีกนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ใบ2ใบก็180บาทนะคะ
180
นี่พี่น้อยก็ทำไว้นะคะเผื่อใครที่มีพื้นที่น้อยนะคะ
ครับมีครบ <laughs> ครับ
แล้วก็ไม่มีตู้กระโจมตรงนี้ก็ตอบโจทย์มากนะคะ
อันนี้จะเป็นไม้เทพแล้วครับ
โอ้โห
อันนี้จะเป็นไม้เทพแล้วครับ
คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู
<laughs> ครับ
ไม้เทพไม้แลนะคะของที่สวนกันบ้างนะคะ
ขายครับ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะบาวก็พี่น้อยก็จะพาเรามาชมไม้เทพนะคะ
<laughs> ใช่
แล้วก็เป็นไม้ของที่สวนด้วยนะคะ
ครับเป็นไม้ที่
พี่น้อยค่ะ จัดมารัวๆเลยค่ะ
ทำ
มีอันไหนที่พี่น้อยจะให้ทุกคนได้ชมมั่ง
อย่างนี้ อันนี้หนุมานประสานกาย
หนุมานประสานกายคุณผู้ชมนะคะดู
ไซส์นี้ก็ 4,500 ถึง 5,000 แล้วครับหน้าสวน
ความสวยสดงดงามนะคะ หน้าสวนนะคะ 4,500 ถึง 5,000
<laughs> ครับ
ทุกคนโอ้โหมือสั่นลิกๆเลยนะคะ ตอนนี้ หนุมานประสานกายนะคะ
ครับ
โอเคค่ะพี่น้อยค่ะ ต้นต่อไปเลยค่ะ
อ่า <laughs> ต้นต่อไปเลยเอาอย่างอะไรดี
มาเห็นแดงๆแบบนี้เขามีชื่อว่าอะไรคะ
อันนี้ดารานพรัตน์
อันนี้คือดารานพรัตน์นะคะคุณผู้ชม
อันนี้ยังเล็กอยู่
นี่นะคะ อย่างนี้พี่น้อยแบ่งไหมคะ
ครับ
อย่างนี้
อันนี้ก็ต้นละพันแล้วพวกนี้
1,000นะคะ
อันนี้เจ้าสัว
นี่นะคะ ทุกคนมาดูนะคะ
อันนี้จะเป็นเจ้าสัว
อันนี้คือเจ้าสัวนะคะดูนะคะ
เจ้าสัว
เจ้าสัวเวลาที่เขาโตมาเขาจะสวยงามมากๆเนาะ
ครับ
จะเป็นลักษณะไม้ กึ่งๆใบกลมๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มีความด่าง แดงขาวเขียวนะคะ
<laughs> อันนี้เริ่มด่างมาแล้ว ครับ
ต้นนี้ 1,000 บาทหน้าสวนใช่ไหมคะพี่น้อยคะ
อ่าใช่ครับ1,000
นี่นะคะ คุณผู้ชมเจ้าสัวนะคะ
ครับ
โอเคค่ะพี่น้อยต้นต่อไปเลยค่ะ
ต้นต่อไป <laughs> อันนี้ให้ดูเฉยๆนะ
พี่น้องบอกว่า
<laughs> ให้ดูเฉยๆนะ
<laughs> พี่น้อยบอกว่าเดี๋ยวอันนี้อวดก่อน นี่นะคะ ดูความน่ารักตะมุตะมินะคะ ดูใบกลมๆ
อันนี้เดือนสิงหา
เดือนสิงหานะคะ ให้ชมใกล้ๆ
ครับ
อันนี้ยังไม่แบ่งนะคะแต่ให้เราชมหน้าไม้ก่อน
ไม่แบ่ง แบ่งก็5,000 บาทขึ้นไปแล้วพวกนี้
นี่นะคะ ก็มา ต่อรองได้นะคะ ว่าพี่น้อยจะ
<laughs> แต่ไม่ขาย
แบ่งไหม <laughs> นะคะ
ครับ
ก็ให้ชมหน้าไม้สวยๆกันก่อน
อันนี้ก็คือ อ่า
ว้าว คุณผู้ชมต้นนี้เขามีชื่อว่า
นางมณีวาสนา
นางมณีวาสนานะคะ โอ้โหต้นนี้มีความ
<laughs>
ด่างสวยนะคะดู
ครับ
ขอบใบเขาจะมีความด่างสีขาวออกชมพูชมพูนะคะ
ครับ
แล้วก็ด้านในก็จะเป็นสีแดงๆนะคะ ลักษณะใบสวยงามมาก
นี่จะเป็นธาตุบางแก้ว
ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่น้อยคะ
ตัวนี้ก็ ขายก็ 2,000 อัพประมาณ
2,000 กว่าบาทนะคะคุณผู้ชมก็เข้ามาชมกันได้เนาะอย่างนี้คือธาตุบางแก้วนะคะ
ครับ ประมาณนั้น
นี่ธาตุบางแก้วอย่างนี้พี่น้อยแบ่งเท่าไหร่นะคะ หน้าชมพูมาเลยนะคะ
อันนี้ก็ขายเป็นพันแล้วครับเป็นพันพันขึ้นไป
นี่นะคะ หลักพันนะคะ
อันนี้
คุณผู้ชมธาตุบางแก้วนะคะ
เป็นหลักพันขึ้นไปแล้ว
ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะ
ประมาณหลักพัน
อยู่ประมาณนี้นะคะ
ไม่แพงเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้
พอที่จะจับต้องได้นะคะ
<laughs> ตอนนี้จับต้องได้ครับ
แล้วก็นะคะ เราเห็น
ตัวไหนเอ่ย
ต้นนี้คือ
อะไรครับ
ใบเขียวๆแล้วเส้นแดงๆอย่างนี้เขามีชื่อว่า
<laughs> นี่ชินบัญชร
ชินบัญชรนะคะ คุณผู้ชม โตมานี่กัดสีสวยมากนะคะออกสีออกเป็นสีชมพูชมพูเนาะ
ครับ ใช่ต้นแม่ก็มีนะต้นแม่
นี่ ชินบัญชรต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่น้อยคะ
ก็หน้าสวนก็500แล้ว
500 บาทนะคะคุณผู้ชม
500 ครับ
นี่นะคะ ชินบัญชรนะคะ
อันนี้จะเป็นปีมะโรง ปีมะโรง
ต้นนี้นะคะ
อันนี้ปีมะโรง
อันนี้นะคะมีชื่อว่าปีมะโรงนะคะ
ครับ
ต้นนี้พี่น้อยแบ่งเท่าไหร่คะ
ปีมะโรงก็1,000
1,000 บาทนะคะคุณผู้ชมนี่หน้าสีชมพูชมพูอย่างนี้นะคะ
ใช่ อันนี้วันอังคาร
ปีมะโรงนะคะ
อันนี้จะเป็นวันอังคาร
อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือวันอังคารดูนะคะ
ตับวัน อังคารยังไม่มีจำนวนนะ <laughs> วันนี้
สวยงามนะคะต้นนี้แบ่งไหมเอ่ย
ยัง <laughs> ไม่มีจำนวนนะไม่
ยังนะคะนี่พี่เขาเอามายั่วแล้วก่อน
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ แล้วก็ใบที่อยู่ต้นที่อยู่ข้างๆกันกับ
ครับ อันนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
ต้นนี้
น่าจะเป็น
นี่นะคะคุณผู้ชม
ทองประกายแสดหรือเพชรประกายทองผมจำไม่ได้นะ
นี่นะคะ
มันน่าจะมีชื่ออยู่
แต่สวยมากนะคะ คุณผู้ชมดูนะคะ
ครับเหมือนต้นนี้ น่าจะเป็นทองประกายแสด
เดี๋ยวเราให้ดูต้นนี้
ทองประกายแสด
ทองประกายแสดนะคะอุ้ย ดูนะคะ ความด่าง
<laughs>
อย่างนี้นะคะโอ้โหดูใบใหม่นะคะ
ครับ
สวยมากเลยนะคะ ทองประกายแสดต้นนี้แบ่งไหมคะพี่น้อยคะ
ตอนนี้ขายเป็นพันแล้วเป็นพัน <laughs> หลักพันแล้วครับ
อันนี้ก็หลักพันนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะเราจึงบอกว่าให้ทุกคนนะคะ
เพราะไม่มีจำนวนนะพวกนี้จำนวนน้อย มีไม่กี่ต้นพวกนี้
ถ้าสะดวกก็มาดูที่หน้าสวนเนาะ
ไม้มันกึ่งป้าย
มาชมที่หน้าสวนนะคะนี่สวยงามนะคะ
ครับ
มาเลือกได้เลยนะคะ
พวกนี้ก็จะเป็นพวกไม้ด่างๆไม้ด่างๆที่ทำมันก็โตมั่งอย่างนี้จะเป็น
พูดคุยกับเจ้าของสวนได้เนาะ พี่น้อยเบาเห็นต้นนี้แดงๆอย่างนี้
ลูกไม้ครับ
เอาเข้าเป็นลูกไม้เหรอคะ
ครับ
อุ้ยสีจัดมากนะคะ ดูแดงอย่างนี้เลย
โอ้โหได้เฟียวอีกต้นแล้วเนี่ย
แล้วอย่างเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้พี่น้อยแบ่งเท่าไหร่คะ
ได้เฟี้ยวต้นเลย ลูกไม้ ก็เกตไม่แบ่งแล้วยังไม่ได้ขาย
อ๋อเกาะเกร็ดยังไม่ได้ขายนะคะ
ครับ มีไม่กี่ต้นกอเกตก็
นี่นะคะมาดูฝั่งนี้โอ้โห
<laughs> ครับนี่เมืองเกาะเกร็ด
อันนี้เมืองเกาะเกร็ดนะคะ
นี่เป็นไม้ด่าง ครับพวกนี้
คุณผู้ชมดูนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย
<laughs> แค่นี้อันนี้เรนูนคร
นะคะ นี่นะคะเรนูนครเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะเรนูนครอันนี้มีจำนวนแบ่งไหมคะพี่น้อย
เรนูนคร <laughs> ไม่มีนะครับขายก็ขายแพงเลย
นี่นะคะเรนูนครคุณผู้ชมดูหน้าไม้เขาซะก่อนนะคะนี่
<laughs> ครับ <laughs>
ด่างเทพๆกันอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
สำหรับเรนูนคร
เรนูนคร
มีเศรษฐีหมื่นล้านให้เราชมไหมคะพี่น้อยคะเบบี
เศรษฐีหมื่นล้านเบบี
แล้วมีแบ่งไหมคะพี่น้อยคะ
มีครับ
ไปดูกันค่ะ
เศรษฐีหมื่นล้านมันจะเหลือน้อยแล้วนี่เศรษฐีหมื่นล้าน มันจะเหลือน้อยแล้ว
คุณผู้ชม เทพมาอย่างนี้เลยนะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ
<laughs> มัน
โอ้โห
ไม่ทำไม่ทันฮะเศรษฐีหมื่นล้าน
สะดือสีแดงแป๊ดแบบนี้เลยอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่น้อยคะ
ขาย 2,000 แล้ว1,000 ถึง 2,000
1,000 ถึง 2,000 บาทนะคะ
2,000 บาทแล้วขายมา ครับถ้าเทพก็
เศรษฐีหมื่นล้าน
แพงเข้าไปอีก
ดูนะคะดูหน้าเขานะคะสวยมาก
<laughs>
ก็พอมีจำนวนเนาะ
ก็พอมีฮะ
พอมีจำนวนได้แบ่งนะคะ
แต่ไม่ได้เยอะเท่าที่ควร
ค่ะ นี่นะคะใครอยากได้ก็
ครับ
สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วอย่างนี้น่าจะเป็นเจ้าจักรพรรดิ
อันนี้เจ้าจักรพรรดิ
ด่างสวยมากค่ะทุกคนอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ก็นี่ก็ 500 ประมาณ500ไม่ถึง
เจ้าจักรพรรดินะคะ
ครับเดี๋ยวนี้มัน ราคาไม่แรงแล้ว
เจ้าจักรพรรดิต้นนี้นะคะด่างๆแบบนี้นะคะพี่น้อยแบ่ง500
ไม่เกิน 500 แล้ว
บาทนะคะ ว้าวสวยงามมากๆนะคะ ป่ะเดี๋ยวตามพี่น้อยไปดูอีกนะคะ
ตัวนี้พอจะแบ่งได้ เหมือนกัน
ที่มีพอจะแบ่งพวกเรากันได้นะคะโอ้โห
<laughs>
ป้าดพี่น้อยค่ะ
พอจะแบ่งได้
มีอะไรบ้างคะนี่ทำไมแบบ
มีหลายอย่างครับหลายอย่าง
ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมสวยมากนะคะอยากดูต้นไหนกันก่อนดีเอ่ยคุณผู้ชมคอมเมนต์มานะคะอยากดูต้นไหน
<laughs> อ่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเบาพาดูต้นนี้ก่อนแล้วกันนะคะ พี่น้อยค่ะอย่างนี้เขามีชื่อไหมคะ
<laughs> อันนี้ลูกไม้ครับ
เป็นลูกไม้แต่ว่าหน้าเทพมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ อันนี้ขายเป็นหมื่น
ด่างมาแบบนี้นะคะอย่างนี้พอจะบอกราคาได้ไหมคะ
ก็หลักหมื่นแล้วเพราะ <laughs> ต้องขายหลักหมื่น
หลักหมื่นนะคะคุณผู้ชม นี่หน้าเทพๆแบบนี้นะคะต้นนี้เป็นลูกไม้ของที่สวนนะคะ นี่นะคะอยู่ในกระถางไซส์4นะคะคุณผู้ชมถ้าใครชอบหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะทางเพจพิชญาบอนสีนะคะหรือว่า Facebook ของพี่น้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะลงช่องทางการติดต่อให้นะคะ
<laughs>
แล้วก็ ตรงนี้คือธาตุบางแก้วใช่ไหมคะพี่น้อยคะ
อ่า ไม่ใช่ครับ
อันนี้
พัทยา
อ๋ออันนี้เขาคือเมืองพัทยา
<laughs> พัทยามันมีหลายหน้า
หน้านี้สีชมพูสวยมากนะคะอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ครับ พวกนี้ขายอยู่200พัทยา
พัทยา200 นะคะคุณผู้ชม
เนี่ยอย่างเงี้ยพวกนี้
อุ้ย สวยมากนะคะต้นนี้พัทยานะคะ200 บาท หน้าสีชมพูชมพูนะคะ ดูต้นไหนกันอีกเอ่ยต้นนี้ ต้นนี้คืออสงไขยนะคะ
อสงไขยครับ
นี่อย่างนี้พี่น้อยแบ่งเท่าไหร่คะ
สงไขยก็เป็นพันละครับ
อันนี้นะคะเป็น
อสงไขย
ด่างสวยๆมากเลยค่ะอันนี้ก็หลักพันนะคะคุณผู้ชมนะคะ
<laughs> ละพัน
เทพมากนะคะ
เป็นพวก นี้ก็ดารานพรัตน์พวกนี้ ตัวนี้ก็ยังเล็กอยู่ ต้นใหญ่ๆมันไม่มีแล้ว
อันนี้เป็น
พัทยาเหมือนกันเหรอครับ
เมืองพัทยาแต่เขาหน้าสีเขียวนะคะเมื่อกี้เป็นหน้าสีขาวอย่างนี้ก็200 บาทนะคะ
ใช่ ครับ
นี่ แล้วก็เมื่อกี้เห็นพี่น้อยหยิบเป็นดารานพรัตน์ใช่ไหมคะ
<laughs> มันไม่ค่อยป้าย <laughs> ไม่ค่อยด่าง
<laughs> อย่างนี้แบ่งไหมคะพี่น้อยคะ
ก็ขายต้นละพันแล้วครับพวกนี้
นี่นะคะทุกคนพี่น้อยบอกว่าไม่ป้ายนะคะแต่ว่า
<laughs> อันนี้ป้ายก็พันหนึ่งพันขึ้นแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ไซส์
นี่นะคะ 1,000 บาทนะคะใบใหม่เขาเริ่มมีความป้ายขึ้นมาแล้วนะคะก็ 1,000 บาทดารานพรัตน์นะคะ นี่ แล้วก
พวกนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองพวกนี้
็ ฝั่งนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะตรงนี้มีจำนวนเยอะอยู่พอสมควรเนาะนี่นะคะ
ครับอันนี้ ครับ อันนี้ก็200-300 300หน้าสวน
ศิลาหุ้มทองนะคะทุกคนพี่น้อยบอก200-300 นะคะ
<laughs> ถ้าด่างก็เป็นพันขึ้นไป
หน้าสวนนะคะ แต่อันนี้ก็มีหน้าสีชมพูแต่เขาไม่ด่างเนาะ
ใช่มันมีหลายหน้าไม่ด่าง
นี่นะคะ อันนี้ก็อยู่หลัก200-300นะคะทุกคนหน้าสวนนะ
ประมาณนั้นประมาณ
อันนี้มีจำนวนแบ่งปันค่อนข้างเยอะอยู่นะ
มีก็พอมีนะ
นี่นะคะศิลาหุ้มทอง
บางทีเขาจองกันไว้มั่งนะจอง
นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าด่างไหมคะพี่น้อยคะ
อย่างนี้ดะ อย่างนี้ก็ไม่ด่างนะ
อย่างนี้เขาเรียกด่างไหม อ๋อ
ด่างเดี๋ยวจะให้ดูต้นด่าง
อันนี้ยังไม่ด่าง เดี๋ยวเราไปดูศิลาหุ้มทองต้นด่างกับพี่น้อยนะคะ
<laughs> ขอโทษนะครับ ต้นด่าง
นี่นะคะมีจำนวนเยอะมากนะคะ
ด่างมันจะเป็นอย่างนี้ ด่างจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเราไปดูศิลาหุ้มทองนะคะต้นที่ด่าง
ด่างมันจะเป็นอย่างนี้
โอ
ด่าง
้ นี่นะคะ โตมานี่เขาน่าจะเป็นหน้าสีทองเหมือนที่พี่น้อยให้ดูตั้งแต่ตอนคลิปแรกนะคะ
<laughs> เอาชื่อก่อน
<laughs>
ใส่ชื่อไว้
อันนี้ยังไม่มีชื่อใช่ไหมคะ
ไม่มีชื่อทำท่าจะมีแล้ว
คุณผู้ชม <laughs> เอามายั่วอีกแล้วนะคะ
<laughs> เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยให้ดูก่อนเลย
พี่น้อยเอามายั่วอีกแล้วนะคะทำท่าจะมีชื่อแล้วอันนี้มีจำนวนหรือยังคะพี่น้อยคะ
ให้ดูก่อนเลยอย่างนี้ ไม่มีนะครับ
นี่นะคะ สวยไหมคะคุณผู้ชม
นี่ อย่างเงี้ยครับศิลาด่างๆต้องเป็นอย่างนี้
นี่นะคะอันนี้คือศิลาด่างหน้าเทพๆนะคะ
ใช่ครับหน้าเทพ
อย่างนี้พี่น้อยแบ่งไหมเอ่ย
ก็พันขึ้นแล้วครับ
นี่นะคะหลักพันเนาะสวยๆแบบนี้นะคะเป็นไม้ที่คัดนะคะคัดสวยๆเรียบร้อยแล้วนะคะ
แบบนี้ <laughs> ครับ ครับ ใช่ แบบนี้
ดูต้นนี้นะคะตะมุตะมินะคะสวยมากนะคะ
<laughs> อันนี้สวยอันนี้ถือว่าสวยเลย
โอ้โห
ตอนนี้ต้อง
คือไม้นะคะ ตัวเทพของที่นี่คือเทพจริงนะคะ
อ่าใช่ อันนี้ไม้มันเพิ่งปลูก เพิ่งจะปลูกอ่ะ
อันนี้เขามีชื่อว่า
อันนี้เพชรเจ็ดสี
อันนี้คือเพชรเจ็ดสี
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ได้ครับ
นี่นะคะ คุณผู้ชมดูเพชรเจ็ดสีของพี่น้อยนะคะ
เพชรเจ็ดสี
แบบนี้นะคะ อย่างนี้พี่น้อยมีแบ่งไหมคะ หน้า
อันนี้ทำได้น้อยหน้าแบบนี้ได้น้อย
ด่างๆแบบนี้อ๋อ นี่นะคะ คุณผู้ชมสวยมาก
ครับ
อันนี้พอจะบอกราคาคร่าวๆได้ไหม ถ้าอย่างนี้
ก็500ขึ้นแล้วพวกนี้
500ขึ้นนะคะแต่ว่าหน้าเขาสวยเทพแบบนี้นะคะ
ครับ ไอ้พวกนี้มันยังไงก็ด่างอยู่แล้วด่างด่างด่าง
ค่ะ สวยมากนะคะ เพชรเจ็ดสี
ครับ อย่างนี้ก็เท้าลำไพ
อย่างนี้คือเท้าลำไพอย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะพี่น้อย
ครับ แบบนี้500ขึ้นหมดแล้ว
นี่นะคะ500ขึ้นนะคะ คุณผู้ชมก็เข้ามาเลือกชมได้เลยนะคะ
<laughs>
จริงๆเข้ามาเลือกชมได้
ตอนนี้ตู้นี้ไม้มันกำลังโต
นี่นะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มปลูกเนาะ
ใช่ครับไม้กำลังโต
นี่นะคะ นี่จะประมาณนี้นะคะ
อย่างนี้ก็จะเป็นพรหมพิมานพวกนี้พรหมพิมานอันนี้พรหมพิมาน
นี่ ผมพิมานอย่างนี้ก็500ขึ้นใช่ไหมคะพี่น้อยคะ
ครับพวกนี้ 500ขึ้นหมดแล้ว
ผมพิมานนะคะ ป้ายมาสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เขียว
มันจะมีเขียวแดงขาว
แดง ขาวนะคะ ครบทุกสีเลยนะคะ อันนี้หน้าแววสวยมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ
<laughs> ครับ ไม่ต้องลุ้น
สวยมากนะคะ
ถ้าอย่างนี้ไม่ลุ้น
ผมพิมานนะคะ มาดูตู้นี้กันบ้างนะคะ ตู้นี้ก็ เพียบเลยนะคะ เยอะอยู่พอสมควรนะคะ นี่ พี่น้อยคะ อย่างแบบนี้พี่น้อยมีแบ่งไหมคะ แบบนี้
อย่างไหนเอ่ย
นี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
อันนี้ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎนะคะ อันนี้ด่างนะคะ คุณผู้ชม
อันนี้ด่าง
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่น้อยคะ
เกินไม่น่าจะเกิน500นะนาสวน
นี่ ไม่เกิน500ไม่เกิน 500 นะคะ
<laughs> ไม่เกินแล้วครับ
คุณผู้ชมนี่ ก็มีความด่างนะคะ ด่างสวยนะ ด่างน้อยแต่ก็ด่างสวยนะคะ
<laughs>
นี่ เป็นยอดมงกุฎนะคะ บางต้นเขาก็ยังไม่ออกหน้าเท่าไหร่เนาะ
มันยังไม่ออกสีมันยังไม่
นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่น้อยคะ
อันนี้เศรษฐีหมื่นล้าน
เศรษฐีหมื่นล้านนี่นะคะ อันนี้เขาเริ่มมีความด่างออกมาแล้ว
อันนี้ ครับ
อันนี้จะเป็นชุดที่อาจจะด่างน้อยหน่อยนะคะ
ด่างน้อยครับ
อย่างนี้พี่แบ่งเท่าไหร่คะ
แบ่งก็500ขึ้นพวกนี้ถ้าด่างน้อยนะด่าง
เศรษฐีหมื่นล้าน อุ้ย
500 ถึง
เดี๋ยวนะ
1,000 ประมาณ
แอบเห็นมีต้นหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม
<laughs>
แอบเห็นต้นนี้
มันจะมีต้นนั้นนะมีตู้นู้นนะมี
พี่น้อยอย่างนี้เขามีชื่อไหมอย่างนี้คะ
อันนั้นจะสวยกว่า อันเนี้ยไม้มันแผงมา
เหรอ อุ้ยสวยมากนะคะ
มันผ่าแผง
คุณผู้ชม
ครับ
มีเหลือง
นี่ อย่างเงี้ยเขาเรียกไม้แผง
ว้าว
เนี่ยต้นเดียวกันแหละครับ
นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นเซตเดียวกันนะคะแต่ต้นนี้สวยมากนะคะ
ครับ
คุณผู้ชม
ครับ
อย่างนี้มีชื่อหรือยังคะ
<laughs> ไม้มันมีชื่อของเขาอยู่แล้วครับแต่มันแผล
อ๋อ แต่เขาแพง
งมา
ทุกคนสวยมากอะ อย่างนี้พี่น้อยแบ่งไหมเนี่ย
<laughs> แบ่งกันหลายตังค์
ลองบอกราคานิดๆได้ไหมคะ
<laughs>
เผื่อ FC
ไม่เอา
ตาลูกวาว <laughs> นี่นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ชมก่อน นี่นะคะ เป็นไม้ที่แผงนะคะ แต่หน้าเขาสวยเนาะ
ไม้มันแผลงมา
ออกมีสีเหลืองๆนะคะ
ไม้มันแผลง ครับ
สวยมาก ใครอยากดูต้นไหนอีกเอ่ย
ดูได้
นี่ พี่น้อยค่ะ อย่างนี้ต้นนี้เขามีชื่อไหมเอ่ย
อันนั้นพัทยาครับ
อ๋อ ก็เป็นเมืองพัทยาเช่นกันนะคะหน้าสีชมพูชมพูเนาะ
พัทยา มันยังเล็ก พวกนี้ไม้ยังเล็ก
โอ้ ถ้าเป็นใบสีเขียวๆนี้เขามีชื่อไหมคะ ที่ยังไม่มีลาย
อ่า
เนี่ยค่ะ เขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ
เขียวๆงั้นบางทีก็จำไม่ได้นะอย่างนี้ อัมพร
อ๋อ อย่างนี้อัมพรนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อย่างนี้แบ่งเท่าไหร่คะ
ก็ต้นละ100พวกนี้
ต้นละ100นะคะอัมพร
มันต้องให้กัดสีก่อนนะครับ
นี่ อันนี้ก็มีความติดด่างมาแล้วนะคะ
<laughs> อันนั้นเทวกรรมลังลัก
<laughs> เทวกรรมลังรักอย่างนี้แบ่งไหมคะพี่น้อยคะ
แบ่งครับพวกนี้
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ไม่เกิน200-300 300 ประมาณ
ไม่เกิน 300 <laughs> เทวกรรมลังรักทุกคนใครอยากได้
<laughs> อันนี้ก็ด่างอยู่
เดี๋ยวเบาให้ดูใกล้
อันนี้มันติดด่างฮะ
ๆมีติดด่างนะแต่พี่น้อยบอกว่าแบ่งไม่เกิน200-300
อันนี้ติดด่าง ประมาณนั้นถ้าไซส์นี้
เทวกรรมลังรักนะคะไซส์นี้
เทวกรรม
สวยนะ ด่างน้อยแต่เขาก็ด่างนะคะ
ครับ
ใบใหม่มาด่างแล้ว
ถ้า <laughs> แม่มันจะอยู่อย่างนั้นนะแม่มันจะด่างนะด่าง
200-300 ประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวไปดูแม่เขากัน
<laughs>
เดี๋ยวจะอวดแม่สักนิดนึง
ไม้มันเป็นไม้นอกตู้
ค่ะ
อันนี้ก็คือเอาไว้เอาหัวมันก็จะออกมาด่างอย่างนี้
นี่นะคะคุณผู้ชมแม่เขาจะประมาณนี้
เนี่ยนี่มันไม่สวยแล้ว
อันนี้ก็คือเลี้ยงทิ้งหัวไว้แล้วนะคะ
มันไม่สวยแล้วครับ
นี่กัดสีชมพูแบบนี้ด่างอย่างนี้
<laughs>
นี่คือต้นลูกเขา
ครับ
ทุกคนราคา200-300ฟังไม่ผิดนะคะ หน้าสวน
<laughs>
มาได้นะคะ มาได้นะคะ
200-300
สวยมากนะคะ
ไม้นอกตู้ก็มีก็
เทวกรรมลังรักนะคะ
ให้ดูใบเดียว
ต้นนี้โอ้โห
ให้ดูใบเดียว
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เรียกเอกวาดอร์
เอกวาดอร์คุณผู้ชมเขาคือบอนสีนะคะ
ใช่
แต่เขามีชื่อว่าเอกวาดอร์นะคะ
มีจำนวนแล้วครับ ครับ
ตัวนี้มีจำนวนแล้วดูสีของเขานะคะ
ครับ
เดี๋ยวบ่าวจะให้ชม แบบนี้เลยนะคะ
เอกวาดอร์
มีความสวยงามแล้วมีความขลังมากนะคะดู
ครับ
แล้วก้านเขาใหญ่มากนะคะ
<laughs> ก้านใหญ่อันนี้บอลเลี้ยงเอาหัวแล้ว
แบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ดูสีอีกรอบนึง
มันหมดความสวยแล้ว มันต้องสีเข้มอย่างนี้
ใบนี้ เข้มๆอย่างนี้นะคะถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้
ครับ
เอกวาดอร์นะคะมีจำนวนแล้วนะคะ
ครับ มี
คุณผู้ชม
มาได้เลยครับ
โอเค
ใบละ 500 ถึง 1,000 บาท
ใบละ500 <laughs> นั่นเนี่ยนะคะ เจ้าของสวนอารมณ์ดีมากนะ <laughs> นี่นะคะก็เข้ามาชมได้นะคะ
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่
ไม้นอกตู้ครับถ่ายได้ครับไม้นอกตู้
พี่เขาเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะเลี้ยงไว้เอาหัวเนาะ
อันนี้คือทศกัณฐ์นี่นอกตู้
นี่ เดี๋ยวไปดูนะคะ ไปดูไม้นอกตู้กับพี่เขากัน
ให้ดูทศกัณฐ์ ต้องดูนอกตู้แล้วครับ
นี่
นี่ทศกัณฐ์
มาดูหน้าทศกัณฐ์ อันนี้คือไม้นอกตู้กัดสีกันแบบ
<laughs> ใบเท่าหน้านะ
โอ้โห เด็ดๆกันอย่างนี้เลยนะคะดูการกัดสีของเขานี่คือพี่เขาเลี้ยงนอกตู้
ครับ
แล้วใบนะคะ ดู ใหญ่กว่ามือเป็นหลายเท่าเลย ทศกัณฐ์
ครับ
แต่เลี้ยงนอกตู้นี้กัดสีสวยมากนะคะ
ใช่
พี่น้อยค่ะ
เนี่ย
สวยมากนะคะ
ใช่
แข็งแรงทุกต้น
ทศกัณฐ์
อย่างนี้มีชื่อไหมนี่
อันนี้เหรอไม่มีชื่อแล้วครับ
ดู นี่เป็นลูกไม้ของพี่เขานะคะ
ลูกไม้
ดู โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ทั้งใบ
ใบเท่าก้นกระมัง ใหญ่มาก แล้วกัดสีดูการกัดสีของเขานะคะ
ใช่
นอกตู้นะคะ
ครับ
อยู่ใต้สแลน อยู่นอกตู้นะคะ แบบนี้สวยมาก นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ไว้เอาหัวนะคะ
ใช่ไม้ไม้ไม้ก็
แบบนี้นะคะ มีเยอะมากๆ นี่นะคะ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่บาวก็พยายามพาทุกคนชมนะคะ พยายามตามติดพี่น้อยติดๆเลยนะคะ
<laughs>
ว่าขอให้พาชม
ครับ
ให้ครบทั้งสวนแต่คงจะไม่ครบนะคะ ทุกคนก็จะเป็นบางส่วนเนาะ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ แล้วก็อยู่แถวๆนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆพื้นที่นี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้นะคะ ทุกคนค่ะ
อันนี้คือบอลเหลือง
บรรยากาศภายในสวนก็จะประมาณนี้นะคะ
อันนี้มีชื่อ
ที่สวนก็เปิด 8 โมงถึง 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม แอบเห็นสีเหลืองๆนะคะพี่น้อยเปิดให้ดู
อันนี้ก็เป็นเหลือง อันนี้ก็กำลังจะทำจำนวน เศรษฐีเมืองชน
เศรษฐีเมืองชนนะคะ คุณผู้ชม โอ้โห อันนี้เหลืองสะดุดตาสะดุดใจใครหลายๆคนไหมเอ่ย
<laughs> ครับ
สวยมากนะคะ ด้านนอกนะคะ
ครับ
มองจากด้านนอกตู้นะคะ ทะลุมาเลยนะคะ นี่ สีชมพูนะคะ กัดออกมาจากด้านในนะคะ กระจายกับตามเส้นกระดูกนะ แล้วก็ตรงขอบๆนะคะ
สีแดง
ก็จะเป็นสีเหลืองๆเนาะพี่เนาะ
อันนี้ก็ไม้ราคาอีกต้นหนึ่ง
นี่นะคะ อันนี้เขามีชื่อไหมอ่ะ
<laughs> อันนี้เดือนธันวาครับ
เดือนธันวา พี่น้อยอวดเราทุกต้นเลยค่ะทุกคน
<laughs> ค่ะอันนี้
นี่นะคะ ก็ทำให้เราใจสั่นกันได้นะ
กำลังจะทำจำนวน
อันนี้คือรอนะคะ รอทำจำนวนอยู่นะคะทุกคนสวยมากนะคะ
ครับ
นี่ สีแดงๆด้านในนะคะ เส้นชัดมากนะคะ
อันนี้ไม้มันโทรมแล้วไม้พวกนี้
อันนี้ก็จะเป็นไม้กาบใช่ไหมคะ
ตีเพชร
อย่างนี้เขามีชื่อว่า
ตีเพชร
ตรีเพชรนะคะ คุณผู้ชมค่ะดูนะคะ
อันนี้ก็สวยตัวนี้ก็จะสวย
ตรีเพชรนะคะ อันนี้เขามีชื่อว่านางรากสดนะคะ
<laughs>
คุณผู้ชม
ใช่ <laughs>
ไม้สายโบราณนะคะ
ใช่อันนี้สวยสวย
ดูนะคะ แดงโหดมากนะคะ ป้ายแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
จะเตรียมดูทรงใบของเขานะคะ
<laughs>
สวยงามมากนะคะสำหรับ
สวยครับอันนี้สวย
แม่ของนางรากสดต้นนี้
อันนี้ม้าแก้ว
แบบนี้พี่น้อยมีจำนวนไหมเอ่ยอย่างนี้
อันนี้เพิ่งกำลังผ่าไปนะ
นี่นะคะ ก็รอจำนวนอยู่เนาะ
อันนี้ม้าแก้ว
มาดูต้นนี้กันบ้างนะคะต้นนี้คือ
ตัวนี้จะเป็นม้าแก้ว
ม้าแก้วนะคะโอ้โห
ม้าแก้วม้าแก้วสวย
ลายสีแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นบอนสีที่ชื่อว่าม้าแก้ว
<laughs> ม้าแก้ว
เขามีจำนวนไหมคะพี่คะ
อันเนี้ยเหรออันนี้น่าจะผ่าไปแล้วแต่ยัง
นี่นะคะ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ก็อันนี้พี่เขามีทำจำนวนไว้แล้วนะคะ
ใช่ต้องรอครับ
ม้าแก้ว
ม้าแก้ว
โอ้สวยมากนะคะ
ครับ
ใครยังไม่เคยเห็นนะคะ เหมือนบาวนะคะ
<laughs>
เป็นครั้งแรกที่เราได้เคยเห็นบอนสีที่ชื่อว่าม้าแก้วนะคะ
ครับ อ่า อีอันนี้ก็เพชรสุวรรณโชติ
นี่เพชรสุวรรณโชติของที่นี่นะคะ
ตัวนี้ไม้แรเลยครับ ไม้แรอีกตัวหนึ่งเลย
ดูนะคะ
<laughs>
ด่างฮาร์ปนะคะขาว
ครับ
ด่างเหลืองนะคะ คุณผู้ชมจุดๆแดงแบบนี้มาเต็มเลยนะคะเพชรสุวรรณโชติ
<laughs> มีหวยด้วยเนี่ย <laughs> มีเลข
โอ้ นี่นะคะ สายหวย
มีเลขด้วย
สวยมากนะคะ เป็นแม่พันธุ์เพชรสุวรรณโชตินี้มีจำนวนไหมคะพี่คะ
<laughs> ไม่มีแล้วทำยากยาก
ยังไม่มีนะคะเพชรสุวรรณโชติ
ยากเลยพวกนี้ไม้ตัวแร่ๆทำ
นี่เป็นไม้แหล่อีกต้นหนึ่งเนาะ
ไม่ค่อย ทำไม่ได้เยอะแล้วพวกนี้ไม้อย่างนี้
ค่ะ สวยมากนะคะ
ผ่าต้นจะได้สักสองสามต้นหรือเปล่า
โอเคนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อยก่อนเลยนะคะ
ครับ ครับ
ที่ กรุณานะคะ พาเราชมสวนนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง
ครับ
โซนทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนาะ
ครับ
ที่สวนเนี่ยมีตู้อยู่ประมาณน่าจะ
<laughs>
นับไม่ถ้วน
เกือบ200แล้ว
เกือบ200 ตู้นะคะ คุณผู้ชมวันนี้บาวก็พยายามพาทุกคนชมเกือบทั่วทั้งสวนแล้วนะคะ
ครับ
แต่ก็ยังเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกัน ติดตามและกดไลค์กดแชร์ช่องฮักแฮงสไตล์ด้วย แล้วก็ฝาก เพจ พิชญาบอนสีนะคะ
พิชญาบอนสี
ไว้ด้วยนะคะ ก็คอยอัปเดตบอนสีกันเนาะ
อ่าครับ
ที่นี่มีบอนสีหลากหลายมากนะคะ แล้วก็มีลูกไม้สวยๆนะคะ ให้เราได้ชมตื่นตาตื่นใจมากสำหรับลูกไม้สายหวาน
ครับ
ที่นี่มีเพียบสายด่างก็มีเพียบนะคะ
<laughs>
คุณผู้ชม
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ให้พี่น้อยฝากอะไรกับ
ครับผม
FC หน่อยไหมคะ
<laughs> ไม่เป็นไรก็ฝากดูในเพจก็แล้วกันครับ
โอเคนะคะ ค่ะก็ติดตามชมพี่น้อยในเพจนะคะ
ตามในเพจเพจพิชยาเพจครับผม
วันนี้ ลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้อยอีกครั้งครับสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย